สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูเกมวันพีชเปิดใหม่ก็คือค่ายของ Epic นี่แหละเข้ามาเปิดเนาะตอนนี้ก็มี5เซิร์ฟเวอร์นะครับตอนนี้ผมอัดคลิปนี้นะเดี๋ยวเราไปลุยที่เซิร์ฟเวอร์5นะครับเดี๋ยวก็จะพามาดูวิธีการรีหาตัวละครที่แบบเราจะปั้นยาวๆนะครับผมก็เกมนี้มันเปิดใหม่ก็จริงแต่มันเหมือนเกม Sunny 2นี่แหละครับทุกคนก็คือระบบข้างในเกมจะเหมือนกันหมดเลยมันจะเปลี่ยนแค่แบบไอคอนตัวละครนะครับผมพวก ภาพแบบตอนที่แสดงโชว์อย่างเงี้ยแต่ skill อะไรคร่าวๆผมดูแบบเหมือนกันหมดเลยนะแต่วันนี้ก็จะพามาดูว่าเราจะรี ID ยังไงนะครับผมให้มันเร็วที่สุดก็ตอนนี้เราก็ต้องทำตามที่เกมมันบังคับเพราะว่ามันจะแบบบังคับให้เราตะลุยด่านประมาณเกือบ10ด่านเลยเนาะ แต่ผมจะพามาดูวิธีการนะครับผมที่เราจะแบบไม่ต้องทำตามที่เกมบังคับนะครับผมอันนี้ก็แต่ในตอนนี้เราต้องทำตามที่มันบังคับทุกอย่างนะครับผมไม่ว่าแบบเราจะกดไปตรงไหนเราจะไม่สามารถที่จะกดได้นะครับเกมมันยังจะบังคับเราอยู่นะดูอันนี้ก็ พอแบบบังคับตรงนั้นเสร็จมันก็จะให้เรามาตั้งชื่อตัวละครนะครับผมอันนี้ก็สามารถที่จะสุ่มชื่อไปก่อนหรือว่าแบบตั้งไปก่อนก็ได้สำหรับคนที่รี ID นะที่จะรีหาตัวนะครับผมเพราะว่าถ้าสมมติเราได้ตัวที่เราต้องการอ่ะเราค่อยมาเปลี่ยนชื่อทีหลังก็ได้เหมือนกันครับผม อันนี้ก็จะบังคับให้เราสุ่ม2ครั้งครับครั้งแรกจะได้รับโซโลแล้วก็ไปสุ่มอีกบาร์นึงก็จะได้รับเป็นตัวของนามินะครับผมอันนี้ทุกคนจะได้เหมือนกันนะเกมระบบมันตั้งค่ามาแบบนี้นะครับผมเพื่อที่จะให้ตัวละครเราไปแบบ ตะลุยดันนะครับผมนี่พอได้ลูกเรือมาเสร็จแล้วก็มันบังคับเราไปลงดันนะครับอันนี้ไม่ว่าเราจะกดตรงไหนอ่ะเราจะไม่สามารถที่จะกดได้นะครับผม นะดูพอเรากดตรงอื่นก็จะขึ้นรูปมือนี้ทำตามมันไปก่อนครับผมแล้วก็เราจะไป ถึงด่านที่2แล้วก็2/2นะครับพอถึงด่านที่2อ่ะเราจะสามารถกดออกได้นะครับเดี๋ยวเราไปถึงผมจะทำให้ดูนะครับเดี๋ยวเราดูสักแป๊บหนึ่ง แต่อันนี้ก็กดปกติค่อยๆไปเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบ ทำให้ดูเลยว่าเดี๋ยวมาเผื่อจะมีแบบหลายคนสงสัยนะครับผมอันนี้ก็กดคูณ2แล้วก็ออโต้ตามที่เกมบังคับเรานะครับในส่วนนี้เราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับเพราะว่ามันแบบ บังคับเราอยู่ จิ้มต่อให้เราออกเข้าเกมใหม่มันก็จะบังคับเข้ามาหน้านี้เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เรียบร้อยครับผมพอผ่านด่าน1แล้วก็บังคับตามมันไปพอด่านที่2อ่ะพอเข้าไปในเกมนะครับมันจะไม่ บังคับเราแล้วอันนี้เราก็กดเป็นคูณ3เอาออโต้ออกก็ได้นะครับเราก็สามารถที่จะกดออกได้ในหน้าที่2/2นะครับผมพอไปด่านที่2/2นี่สังเกตด่านที่2นะครับเราจะกดใช้ skill 1ตัวตัวไหนก็ได้ครับผมแล้วตรงนาฬิกาซ้ายมือข้างบนอ่ะมันจะมีปุ่มเพิ่มเข้ามาตรงข้างๆนาฬิกานะครับผมทางด้านซ้ายเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูไปครับแล้วเรากด skill 1ครั้งครับผมนี่ปุ่มมันจะเพิ่มแล้วก็กดอันนี้ก็สามารถที่จะกดออกได้หรือว่าแบบเปิดเสียงปิดเสียงหรือเล่นต่อนะครับผมเรากดออกมาพอกดออกมาอันนี้เราก็เป็นอิสระแล้วนะครับผมมันจะไม่บังคับเราแล้วอันนี้เราก็สามารถที่จะมาเติมโค้ดแล้วก็เหมือนแบบมาอัพตัวละครก่อนแล้วค่อยกลับไปตะลุยด่านมันค่อยที่จะแบบผ่านเร็วขึ้นนะครับเอาง่ายๆว่าถ้าเราอัพตัวอัพ skill ใส่ของอ่ะมันก็จะผ่านเร็วกว่าตัวละครแบบเปล่าๆที่มันบังคับเรานะครับอันนี้เดี๋ยวผมรับของรางวัลเลยก็อันนี้ผมอัดคลิปตั้งแต่ประมาณตอน เที่ยงบ่ายๆก็คือเปิดมาสักพักหนึ่งเลยนะครับผมตอนนี้ก็โค้ดมีค่อนข้างที่จะเยอะและก็ของรางวัลอ่ะตอนนี้ผมอัปเดตอีกทีนึงประมาณเที่ยงคืนก็มีเพิ่มเข้ามาหลายอย่างแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโค้ดเพิ่มและก็ของรางวัลใน2จดหมายเพิ่มขึ้นนะครับผมเดี๋ยวอันนี้จะไล่เติมให้ดูเลยนะครับผมว่ามีโค้ดอะไรบ้างนะครับอันหนึ่งก็โค้ด 10K นะครับผม Pirate นี่ ไปครับโค้ดที่ 1 ของเรานะครับผมโค้ดที่ 2 ก็ 20K Pirate นะครับ ITS ต้องเป็นพิมพ์ใหญ่หมดนะเป็นพิมพ์เล็กไม่ได้นะครับผมก็คือเกมมันบังคับปกติอะเกมอื่นมันจะพิมพ์เล็กได้ที่30อ๋อ30ไม่มีครับขอโทษทีต้องเป็น50นะครับผม 50K นี่แล้วก็ 100K นะครับ 100K Pirate ปกติเกมทั่วไปมันจะพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่ก็ได้ใช่ไหมแต่ว่าเกมนี้มันบังคับให้เราต้องเป็นแบบพิมพ์ใหญ่เท่านั้นนะครับผมแล้วก็อีกอันนึง 200K Pirate Pirate จะมีทั้งหมด 5 โค้ดนะครับผม10 20 50 100 แล้วก็ 200K นะครับผมต่อไปก็เดี๋ยวผมจะเติมไอ้กรุ๊ปก่อน กรุ๊ปมันจะมี2โค้ดกรุ๊ป 2,000 แล้วก็กรุ๊ป 3,000 อนาคตถ้ามีคนเพิ่มเข้าไปในกลุ่มก็อาจจะได้โค้ดเพิ่มเข้ามาอีกครับเฮ้ยแต่โค้ดไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ โค้ดกลุ่มเนี่ยโค้ด 3,000 ได้อะไรโอ้โห แต่ได้ที่สุ่ม2อันอยู่นะครับผมก็เป็นประมาณนี้ตอนนี้เราเติมไปทั้งหมด7โค้ดแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูโค้ดที่8โค้ดที่8นี้ก็ ของรางวัลก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับผม OP888 อันนี้ก็มันมี OP 999 เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับผมก็คือโค้ดของเซิร์ฟ6นี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดอันนี้ผมอยู่เซิร์ฟ5เนาะก็สามารถที่จะเติม OP 999 ได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมเติม OP Legend ไปก่อนนะครับผมนี้ก็จะได้นี่นกฟินิกซ์อมตะมันโก้นะครับค่อนข้างที่จะมีประโยชน์เลยนะเป็นตัวแบบตัวแท้งที่ยืนแบบยาวๆครับผมมันมีรีเลือดในตัวถ้าเราอัพขอบม่วงอ่ะมันก็จะมี skill ตายเกิดด้วยนะครับค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากๆเลยต่อไปผมจับ Light Legend Light Legend เฮ้ย ลืม OP ครับทุกคน Light OP Legend ก็โอเค ไปอ้าว ตัว D ครับตัว E ตัว E เว้นผิดก็โอเคครับรอบนี้น่าจะไม่ผิด Light OP Legend โอเคครับครบมา เติมเยอะก็แบบ เบอร์หน่อยครับรี ID ไปเยอะมากครับวันนี้กะจะตามหาตัว 3S วันนี้ก็มารีให้ดูสักตัวหนึ่งละกันครับผมต่อไป FREESUMMON ครับ โค้ดทุกโค้ดเดี๋ยวผมจะแปะที่ใต้คลิปไว้ให้นะครับผมแต่เขามีประกาศที่หน้าเพจหลายคนก็น่าจะเห็นและก็ได้เติมกันไปบ้างแล้วนะครับต่อไปก็ NEWPLAYER ครับผมนี่เติมไปให้หมดยังก็เหลือ LUCKYSPIN นะครับอันนี้ก็มา แต่ได้1ครับผมโค้ดชื่อ LUCKYSPIN แต่ได้มาแค่ตัวเดียวก็ ไม่เป็นไรก็น่าจะมีประมาณนี้เดี๋ยวผมไล่ดูก่อน เติมไปปุ๊บอ๋อจะมีเพิ่มเข้ามาแค่อันเดียวนะครับก็คือ OP 999 นะครับผมก็ทุกคนก็สามารถไปเติมโค้ดนั้นได้เดี๋ยวผมแปะที่ใต้คลิปไว้ให้นะครับสำหรับโค้ดที่มันอัปเดตเข้ามาใหม่เนาะก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมขอเปิดตัวละครก่อนเลยเพื่อที่จะเอาเพชรนะครับผมก็คือการที่เรามีโจรสลัดเพิ่มอ่ะเราจะได้เพชรด้วยนะครับทุกคนก็คือมันมีเอาง่ายว่าเป็นภารกิจนั่นแหละนะครับผมทำแบบมีโจรสลัดเพิ่ม1ตัวก็จะได้เพชรมา150นะครับผมนี่กดตรงสมอเรือตรงนี้เนี่ยมี5ตัวได้150นะครับผมมี6ตัว150 7ตัวก็คือเพิ่มไปเรื่อยๆตัวละ150นะครับใครที่เป็นแบบอยากได้เพชรขาดเพชรอยู่มีแบบ ขาดตัวละครเล็กๆน้อยๆก็สามารถไป drop เศษในดันได้นะครับผมมี drop ด้วยนะแต่ก็ยากครับแรกๆเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มจะมารีตัวใหม่นะครับผม ก็เป็นประมาณนี้ที่เหลือก็ไล่อัพไอ้พวกที่เป็นไอ้ไล่รับนะครับผมไอ้พวกที่เป็นจุดสี ส้มๆแดงๆนี้ให้หมดนะครับผมอันนี้ login 8 วันเฮ้ยเดี๋ยว login 8 วันอันนี้วันที่2เราก็ได้ที่สุ่มอีก10 อันแล้วก็สามารถกลับมาสุ่มได้ ID ที่เกลือนะครับเดี๋ยวผมขอเร่ง speed up ไอ้รับไอ้ตัวพวกจุดสีส้มสีแดงให้หมดนะครับผมนี่เดี๋ยวไล่รับกันให้หมดไล่แบบรับไม่เห็นเลยนะครับผมว่าผมไม่ได้ไปทำอะไรมานอกเหนือจากแบบเติมโค้ดแล้วก็รับของที่เป็นจุดสีส้มสีแดงนี้นะครับผมก็จะได้แบบ ที่สุ่มแล้วก็เพชรเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมก็โอเคน่าจะหมดแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมขอไปหมุน เฮ้ยอันนี้เป็นที่แรกนะครับผมที่ผมแลกมาเลย10เพราะว่าเราสายรีอยู่แล้วนะครับผมเราจะแลกมาก่อนใน 1,600 ก็เดี๋ยวไปหมุนก่อนครับผมเมื่อกี้กะจะหมุนแหละกดไปโดนที่แรกก่อนเฮ้ย ในซันจิมันหนึ่งว่ะก็มันหมุนทีละ10ได้นะครับมันจะข้ามไปอีกก็ไม่เป็นไรนะหมุนสีแดงต่อขอที่สุ่มโอ้โห โคตรเกลือเลยได้แจ็ค ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมหลังจากที่เราไล่รับให้หมดเติมโค้ดหมดผมจะได้อยู่ที่27 ตัวใบสุ่มนะครับผมก็เราใช้เพชรเพิ่มเป็น30แล้วกันนะครับผมจะได้การันตีทั้งหมด3ตัวเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าผมจะได้ SSS หรือเปล่านะครับผมก็หวังว่ามันจะออกให้ผมนะแต่แบบ คิดในใจว่าถ้าออกง่ายนี่แบบน่าจะมีใช้กันทุกคนนะครับผมไปเลยครับไม่รอช้าครับผมจิ้มไปแล้วกด10กด10ไปแล้วทุกคนสีส้ม2ตัวตอนนี้ได้2ครับตัวแรก ตรงวันครับตัวที่2อุซบนูเวลก็ไม่เร็วนะอย่างไรก็ได้ตัวระดับ SS แต่ว่าอุซบมันไม่ดีครับใช้ไม่ได้นะแต่ว่าเฮ้ย ลืมพาดู rate ทุกคนก็ rate ฮีโร่อ่ะ S S S 3 S อ่ะมันเป็น 5% หมดผมไม่แน่ใจว่า rate มันแต่ rate มันไม่น่าเท่ากันอ่ะ แต่ก็ไม่แน่ครับมันอาจจะเท่ากันจริงๆก็ได้นะครับผมแต่ว่าตัวที่เป็นระดับ 3S อ่ะมีตัวดีๆหลายตัวเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นทาฟาก้ารอฟูจิโทระนะครับผมที่สามารถเอาไปปั้นแบบยาวๆได้นะครับผม2ตัวละครนี้มีคุซันด้วยนะครับผมแต่หยอเมฮอกก็ใช้เบื้องต้นได้นะ damage แรงอยู่หนวดขาวครับผมแคคเกอร์ก็ได้นะครับผมโซโลซันจินี้ได้หมดเลยนะโซโลวาโนะนะครับผมซันจิวินสโมกนี้ก็เป็นตัวที่เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดค่อนข้างที่จะโหดนะครับผมตัว 3S ผมอยากได้แค่ตัวที่ผมเอ่ยมานะครับผมตัวที่เหลือ อย่าออกนะครับผมเพราะว่าได้มาผมก็แบบไม่น่าจะเล่นนะครับมันเป็นตัวที่แบบไปต่อลำบากเพราะว่าเรามีตัวแท้งอย่างนกฟินิกซ์มาตะมันโก้อยู่แล้วนะครับส่วนตัวระดับ SS อ่ะมีตัวเดียวครับก็คือ Chopper New World อันนี้ผมยกให้เป็นตัวระดับเทียบเท่ากับ 3S ได้เลยนะครับผมเป็นตัว support ที่ดีมากๆนะครับมันมีรี mana ให้เพื่อนปกติ mana มันจะไม่เด้งเราต้องแบบโดนโจมตีหรือว่าตีฝ่ายตรงข้าม mana มันถึงจะเด้งแต่ว่าชอปเปอร์มันมี skill ที่เป็นแบบทำให้ไอ mana เด้งตลอดนะครับผมทุกๆ1วิอย่างเงี้ย mana แล้วก็เด้งขึ้นเองเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมาดูสุ่ม10ต่อครับรอบนี้ผมขอ สักตัวหนึ่งครับผมตัวทาฟาก้ารอละกันนะก่อนผมอยากได้มากที่สุดคือทาฟาก้ารอนะตอนนี้มานี่ไง ของขึ้นครับระดับ S ด้วยนะแม่ง rate 5% เท่ากันหรือเปล่าทำไมผมได้ออกแต่ S วันเนี้ยก็ ที่เหลือ 7สุ่ม10ไม่ได้เดี๋ยวเรากดทีละ1ดูการันตีครับการันตีผมอีก6ครั้งก็จะได้การันตีระดับ3ดาว1ตัวนะครับผม อันนี้ออกก่อนครับบักกี้มาทำไมครับเนี่ยก็โอเค2แล้วก็1ครับตัวต่อไปก็เป็นการันตีนะครับผมสีส้มมาเลยปั๊บ อุซบ รหัสนี้ออกแต่อุซบว่ะทุกคนก็ ไม่ยอมครับ ID ที่2ครับผมสังเกตว่าได้27เหมือนเดิมอันนี้ผมก็รีมาแล้วนะครับผมออกมาให้ดูกันต่อครับเราจะมาสุ่มต่อครับผมเพราะว่าผมไม่ยอมแพ้มันอยู่แล้วระดับ SSS เนี่ยมันต้องมาเลยครับผมมันจะไปไหนสิก็ดูจากชื่อทุกคนประกาศเยอะมากนะครับมันต้องเป็นของเรานี่แหละผมว่าไอ้รอมันจะมาจังหวะนี้ ก็ เซ็กซี่ไม่เบานะตัวนี้แต่ไม่มีประโยชน์ครับทิ้งครับทิ้งครับตัวนี้ไม่เล่นครับตัวต่อไปโอ้ย ไอ้ซันจินิวเวิร์ตัวนี้เหมือนเกม Epic เลยนะภาพเหมือนกันเป๊ะนะครับทุกคนแต่ว่าตัวละครข้างในเกมต่างกันนะ ภาพโอ้โห เค็มจัด มันจะไม่ออกให้เราจริงๆหรืออันนี้ก็ห้อยแต่เราเพิ่งสุ่มไปนิดเดียวเองเนาะถ้าออกเร็วก็น่าจะง่ายเฮ้ยมา2ทุกคนรอบนี้ปั๊บโอ้โหนามิระดับ S ตัวฟรีครับดาวเดี๋ยวปั๊บโอ้โหบาโตโลมิโอเอามาสร้าง barrier เหลือตัวนี้อย่างกากนะครับผมเกมนี้ตัวระดับ S เล่นแทบไม่ได้เลยนะ เรียบร้อยครับก็เหลือสุ่มทีละ1อีกแล้วอันนี้ก็ผมสุ่มเพื่อดูการันตีเฉยๆนะครับผมเผื่อมันออก3ดาวมันมีโอกาสที่จะได้ระดับ SSS นะครับผมก็คือเป็น3ดาวอยู่แล้วเนาะ แต่มีโอกาสออกหมดเลยนะดีที่มันเป็น3ดาวครับผมรอบต่อไปตัวนี้แหละมา นามิ
相手が風と海なら後悔してみせる。
ID ที่แล้วไออุซบ ID นี้นามิครับผมมา อีกสัก ID จะเป็นอะไรไปครับทุกคน ID ที่3แล้วนะจะไม่ออกจริงแล้วก็ การรี1ครั้งมันใช้เวลาประมาณ3ถึง 4 5 นาทีประมาณนี้แหละทุกคนคือถ้าเรารีบเร่ง speed เติมโค้ดเลยอ่ะไม่นานนะ มันก็แบบถือว่าแบบน่ารีอยู่นะครับสำหรับส่วนตัวผมนะเพราะว่าการที่เราถ้าเรารีได้ตัวที่เป็นแบบดีๆหน่อยแล้วก็จะไปต่อได้ง่ายนะครับผมแต่ว่ามันไม่มาให้ผมเลยเอาง่ายวันนี้ผมรีจะ20 ID เลยนะผมยังไม่เจอตัวละครระดับ S S เลยนะครับแต่ผมไม่ยอมแพ้ไงตอนเราอัดคลิปนี้มันต้องออก พอสุกปกติฮะมา2เนี่ยมันจะไปไหนครับทุกคนมา2ปั๊บ แฟรงกี้ครับเฮ้ยแต่3ดาวไปแล้วอ่ะตัวนี้3อีกหรือเปล่าโอ้
歴史を知りたいだけなの。
ตัวแถมครับโรบิน โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยเดี๋ยวดูการันตี3ดาวอีกสักครั้งหน่อยครับทุกคน ไป 2 1ห่อแต่ก็ได้น่องอย่างนั้นก็ได้เวลแล้ววะคิดในทางที่ดีโอ้โหมามันออกฟรีก่อนอย่างนี้โอ้โห ชูก้า เรียบร้อยครับโคตรจะเค็มเลยก็ ไม่ไหวครับทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูการันตีระดับ 3S กันเลยดีกว่าอันนี้ก็เป็น ID ที่ผมเล่นตอนนี้ผมเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์6นะครับผมสุ่มเยอะมากครับวันนี้จนผมไม่ไหวจนผมไม่เอาแล้วผมเล่นปกติดีกว่าแล้วก็มาดูการันตีมันแต่ว่ามันจะมีให้เราไปสุ่มอีกทีนึงนะครับผมที่ใช้ 5,000 เพชรเนาะอันนั้นก็มีโอกาสได้เยอะเดี๋ยวจบนี้เดี๋ยวผมพาไปดูครับผมอันนี้ก็ต่อไปจะเป็นการันตี SSS เลยนะทุกคนมาดูครับว่าผมจะได้ตัวอะไรผมขอทาฟาก้ารอครับผมหรือฟูจิทอระก็ได้เพราะว่าผมชอบทาฟาก้ารอมากเลยครับเป็นตัวที่ดีมากเลยนะขอให้รอครับมาในที่สุดก็การันตีครับครั้งที่80สำหรับ ID หลักของผมนะครับผมมาครับจังหวะนี้ผมว่ามัน จะ
Okay.
俺の海兵としてのモットーは
โคตรจะสวยผมบอกเลยเอเนลแม่งมันแจกฟรีอยู่แล้วทุกคนคือวันที่3อ่ะเราจะได้เอเนลฟรีอยู่แล้วจาก login นะถ้าดูไม่ผิดนะครับผมก็
だらけきった正義。小僧、名乗ってみよ。
เรียบร้อยเกลือเกลือ โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยโคตรจะเค็มเลยก็จริงๆอ่ะ ผมว่ารี ID นี่มันยากว่ะสำหรับใครที่ขยันผมก็แบบทำได้นะส่วนตัวผมยอมแพ้ไงเนี่ยผมมาเสี่ยงดวงตรงนี้ดีกว่าก็คือใช้ 5,000 เพชรนะครับผมก็คือถ้าเราออกตัวซ้ำ2ตัวแล้วก็จะได้ตัวระดับตัวแรมาใช้เลยนะครับผมซึ่งถามว่ามีโอกาสเป็นไปได้มีโอกาสเป็นไปได้ครับผมสุ่มแล้วผมได้ตัวของฟูจิโทระด้วยนะครับผมคู่ซันได้1ครั้งอาคายโนได้1ได้เยอะอยู่นะ แล้วก็ได้เซนโงคุ1ผมมี20เศษเนี่ย แต่ผมได้ฟูจิจากตรงนี้แหละก็ดีหน่อยครับผมไม่งอมาแล้วตรงนั้นไม่สุ่มไม่ได้เลยดวงแบบเกลือเกินใครที่สุ่มได้ตัว 3S บ้างครับในบาร์ก็มาบอกกันหน่อยส่วนตัวผมแบบไม่ไหวจริงครับผมยอมแพ้จริงแม่งแบบ20กว่าไอเดียวันนี้ทุกคนคิดดูแล้วก็มาอีก80ครั้งใน ID หลักของผมที่ผมจะเล่นเซิร์ฟ6นี่เนาะก็เนี่ยเอาอันนี้ดีกว่าครับผมไปสุ่มก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปสุ่มของเรามาแบบแชร์เทคนิคเล็กน้อยๆในการรีหา ID นะครับผมเผื่อใครอยากหาตัวละคร 3S โหดๆไปเล่นก็สามารถรีได้ประมาณนี้เนาะก็สำหรับใครที่ดูแล้วชอบใจครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมคลิปหน้านั้นจะเป็นอะไรก็อย่าลืมที่จะเข้ามารับชมกันใหม่ด้วยนะครับสวัสดีครับ